พอเรามาภาวนานะเรารู้เลยว่าสิ่งที่เป็นสาระแก่นสารไม่ได้อยู่ที่อื่นหรอก ถ้าความสุขของเรายังอิงอาศัยคนอื่นอิงอาศัยสิ่งอื่น ยังไว้วางใจไม่ได้ อย่างตำแหน่งหน้าที่ทรัพย์สินเงินทองครอบครัวอะไรเงี้ย ยังไว้ใจไม่ได้กระทั่งร่างกายเรายังไว้ใจไม่ได้เลย มันพร้อมจะแตกสลายเมื่อไหร่ก็ได้ หลวงพ่อก็เคยเจอนะคนปุ๊บปั๊บตายนะ เห็นกันอยู่แป๊บๆนะตายละ สำลักข้าวตาย อาหารไปอุดหลอดลมตาย ตายในเวลา5 นาที คนรถชนรถคว่ำ งั้นในโลกนะตั้งแต่ห่างๆออกไป คน รู้จักตำแหน่งหน้าที่ทรัพย์สินเงินทองครอบครัวรวมถึงตัวเอง เมื่อเราเป็นที่พึ่งที่อาศัยที่แท้จริงไม่ได้ เรามาหัดภาวนาเรารู้เลยว่าที่พึ่งที่อาศัยของเรามี เรามีอะไรเป็นที่พึ่งที่อาศัยของเรา ตอบได้ไหม เรามีกรรม เป็นที่พึ่งที่อาศัย ของอื่นเอามาพึ่งไม่ได้ เราทำกรรมดีไว้ กรรมดีจะเป็นที่พึ่งที่อาศัยของเรา ส่งผลให้จิตใจเรามีความสุข สิ่งที่คนในโลกปรารถนาเนี่ยคือความสุข แต่เขาไม่ฉลาด เขาคิดว่าความสุขเนี่ยอิงอาศัยคนอื่นอิงอาศัยสิ่งอื่นนี่มีเงินเยอะๆแล้วจะมีความสุข มีเงินเยอะก็ไม่เห็นจะมีความสุขอะไร มีชื่อเสียงเยอะยิ่งเครียดหนักเข้าไปอีกนะ ไม่ได้ดีอะไรขึ้นมา แต่มีกรรมดีของเรานะอย่างเรา ตั้งใจรักษาศีลห้าให้เด็ดเดี่ยวเนี่ย ตั้งใจไว้รักษาไว้ ทุกครั้งที่เรานึกถึงนะมันเกิดความอิ่มอกอิ่มใจขึ้นมามีปีติขึ้นมา ใจเรามีอาหาร ที่ดีมาหล่อเลี้ยง มันมีคุณธรรมความดีหล่อเลี้ยงมีความสุข โดยไม่ต้องอาศัยคนอื่น อาศัยตัวเองอาศัยกรรมของตัวเองคือการกระทำของเราเอง